บ้าน 3 เอเคอร์ จีน่า จิดาภา ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งก่อนยกอดีตสามีให้นางเอก ป่องขึ้นข่าวหน้าหนึ่งก่อนยกอดีตสามีให้นางเอก บ้าน 3 เอเคอร์ จีน่า จิดาภา รองสาวไทย 2535 ไม่เคยติดต่ออดีตนางเอกที่ไทย ส่องความ fierce จีน่า จิดาภา ณ ลำเลียง ที่ยังคงความสวยแซ่บดีกรีความงาม ระดับรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยประจำปี 2535 ความงามในครั้งนั้นยังคงไม่เลือนลางจางหายลงเลยสักทีเดียว ถึงแม้จีน่าจะอายุขึ้นต้นเลข 5 แล้วก็ตาม แต่ยังคงหุ่นที่งดงาม และความแซ่บสวยเหมือนเดิมไม่น้อยลงเลย ซึ่งในตอนนี้เธอนั้นใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศกับลูกสาวคนสวยอย่างเจด้า จิดาริน ณ ลำเลียง บอกเลยว่าชีวิตในตอนนี้แฮปปี้สุดๆ ทั้งสวยทั้งเก่งสำหรับเจด้า จิดาริน ณ ลำเลียง ลูกสาวคนสวยของจีน่าและเจ เจตริน วัฒนศิลป์ ที่ล่าสุดจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ลอสแอนเจลิส เป็นที่เรียบร้อย แม้จะรับช้าไป 1 ปี แต่ตอนนี้ได้ใส่ชุดบัณฑิตเข้ารับใบปริญญาแล้ว ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวสุดชื่นมื่น โดยมีความสงสัยจากกระทู้พันทิปที่มาตั้งคำถามเกี่ยวกับยุคทำนองนั้นว่า อยากทราบเรื่องราวของคุณเจ เจตริน และคุณจีน่า ใครที่ทราบรบกวนช่วยเล่าเรื่องราวให้รู้หน่อยค่ะ อยากทราบเรื่องราวของคุณเจ เจตริน และคุณจีน่าค่ะ ตอนนั้นไม่เคยรู้เรื่องของสองคนนี้เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ได้แต่งงานกัน ทราบแค่ว่าน้องเจด้าคือลูกสาวของคุณเจ มีผู้ใช้รายหนึ่งมาตอบไปว่า สมัยนั้นเจกับปิ่นเป็นแฟนกัน นักข่าวและคนทั่วไปก็รู้ เรียกได้ว่าเป็นข่าวฮอตเลยทีเดียว แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจทะเลาะกับปิ่น ออกแนวระหองระแหงก็เลยถอยออกมาคนละก้าว คือไม่เชิงเลิกกันเด็ดขาดนะคะ ช่วงนั้นพอมีข่าวมาว่าเจมีแววใกล้เลิกกับปิ่น วงเล็บ แต่ทั้งคู่มีโครงการจะแต่งงานกันแล้วค่ะ เจก็มีข่าวกับสาวๆค่อนข้างเยอะ และหนึ่งในนั้นคือจีน่า คือจีน่าเป็นเพื่อนรุ่นน้องกับพี่สาวของเจที่เป็นนางแบบสมัยนั้นนะคะ เจไม่เคยทอดทิ้งเจด้านะคะ เขาส่งเสียตลอด ถือเป็นพ่อที่ดีคนหนึ่งในสายตาเราเลย นอกจากคุณแม่จีน่าจะสวย จะเป็นขวัญใจนางงามจนถึงยุคปัจจุบันแล้ว น้องเจด้า จิดาริน ยังคงเป็นอีกหนึ่งขวัญใจที่แฟนนางงามเชียร์ลุ้นให้ร่วมประกวด Miss Universe Thailand เช่นกัน